สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Fangsanook วันนี้แอดมีเรื่องเล่าเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งหลายนะคะ ลองมาฟังกันดูค่ะ หัวข้อข่าวนั้นมีอยู่ว่า แม่ใจสลายพี่เลี้ยงมือทองจ้างมาเงินเดือน 60,000 ทำลูกตายตั้งแต่วันแรกที่เขาได้เข้ามาเลี้ยง เนื้อหาของข่าวมีว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองซีอาน มณฑลซ่านซี ประเทศจีนนะคะ มีคู่รักคู่หนึ่งเขาได้จ้างพี่เลี้ยงผ่านบริษัทแห่งหนึ่ง พวกเขาตกลงที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับพี่เลี้ยงเดือนละ 12,000 หยวน หรือประมาณ 60,000 บาทไทยนั่นเอง ด้วยความหวังที่ว่าการที่จะจ้างพี่เลี้ยงแบบแพงๆแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะเป็นมืออาชีพและสามารถมีแบบแผนที่ดูแลเด็กอย่างถูกต้อง แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพ่อคุณแม่คู่นี้ได้คาดหวังไว้นะคะ คนเป็นแม่เขาได้กล่าวว่า เนื่องจากลูกของเขาเนี่ยได้คลอดก่อนกำหนด และต้องนอนอยู่โรงพยาบาลกว่า 3 เดือน เขาจึงต้องการหาพี่เลี้ยงระดับสูงที่มีประสบการณ์ การดูแลเด็กทารกที่คลอดก่อนกำหนด ดังนั้นเธอจึงได้หาจ้างพี่เลี้ยงมืออาชีพจากบริษัทที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเพื่อมาดูแลลูกของเธอ หลังจากที่พี่เลี้ยงได้มาดูแลลูกของเธอในวันแรกเท่านั้น คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็สังเกตว่า ดูท่าทางแล้วพี่เลี้ยงจะไม่ได้เป็นมืออาชีพอย่างที่บริษัทโฆษณาไว้ พวกเขาจึงพยายามเฝ้าสังเกตดูการเลี้ยงดูของพี่เลี้ยง ซึ่งในเย็นวันเดียวกันนั้น พวกเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติ ในขณะที่ลูกของเขากำลังดื่มนมอยู่ ปกติพี่เลี้ยงจะให้นมเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่ครั้งนี้ทำไมใช้เวลานานเกินกว่าครึ่งชั่วโมง พวกเขาจึงสงสัยและรีบเข้าไปดู ปรากฏว่ามีอาการผิดปกติขึ้นกับเด็กทารก พวกเขาจึงได้นำลูกส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เมื่อถึงโรงพยาบาล แพทย์ต้องเอานมจำนวนมากออกจากปอดของทารก และแพทย์ก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว แต่เด็กก็ไม่รอด ผลชันสูตรปรากฏว่าเด็กทารกได้เสียชีวิตจากภาวะการขาดอากาศหายใจ จากการสำลักนมนั่นเอง ผู้เป็นแม่กล่าวด้วยใจสลายว่า หมอแจ้งเราว่าลูกได้สูดนมเข้าไปในปอดเป็นจำนวนมาก และหมอไม่สามารถช่วยชีวิตของเขาได้ คู่สามีภรรยาจึงได้ตัดสินใจรายงานเหตุการณ์นี้ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในขณะเดียวกันก็พยายามหาคำอธิบายและค่าชดเชยจากบริษัทที่ให้บริการพี่เลี้ยงนั้น แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ บริษัทบอกว่าพวกเขามีประกันและจะรับผิดชอบเพียงแค่ 10-20% เท่านั้น ทางบริษัทยังอ้างว่าทารกอาจจะป่วยหนักตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งมีถึง 15 โรค รวมถึงกลุ่มอาการหายใจลำบากในทารกแรกเกิดอีก พี่เลี้ยงเด็กก็จะมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ไม่นั้นจะต้องได้รับการพิจารณาผ่านการสอบสวนของตำรวจและคำตัดสินของศาลเท่านั้น พวกเขาถึงจะยอมชดใช้ค่าเสียหาย เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์และเกิดกระแสความไม่พอใจในโซเชียลของประเทศจีนเป็นจำนวนมากนะคะ สถานการณ์ของคู่รักคู่นี้ที่ได้เสียลูกไป และประณามพี่เลี้ยงอย่างรุนแรง หลายคนเชื่อว่าอาชีพพี่เลี้ยงเด็กนั้นจำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมอย่างมืออาชีพ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ขึ้นอีก จึงได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย บางคอมเมนต์บอกว่าในฐานะคุณแม่ตั้งครรภ์มา 8 เดือน การอ่านข่าวนี้ช่างทำให้ใจของฉันนั้นสลายจริงๆ คิดไม่ออกว่าแม่ของเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน ชาวเน็ตบางท่านเสนอว่าการดูแลหลังคลอดนั้น ควรที่จะเป็นสาขาวิชาเอกของมหาวิทยาลัย หลังจากผ่านการสอบระดับชาติแล้วเท่านั้น ซึ่งนักศึกษาระดับสูงกว่าปริญญาตรีจะได้รับอนุญาตให้ทำงานได้ในอาชีพนี้ เพราะปัจจุบันอาชีพนี้มีเงินเดือนสูงและมีความต้องการสูง จึงต้องมีการบริหารจัดการอย่างเข้มงวดมากขึ้น ซึ่งจากปัจจุบันรายงานข่าวว่าในเมืองใหญ่ๆของประเทศจีน เช่น เซินเจิ้น เงินเดือนเฉลี่ยของพี่เลี้ยงเด็กหลังคลอดนั้นอยู่ที่ประมาณ 12,800 หยวน หรือประมาณ 64,000 บาทไทยนะคะ และยังมีผู้ที่มีประสบการณ์ ซึ่งสามารถสร้างรายได้มากขึ้นกว่านี้อีกถึง 20,000 หยวนต่อเดือน หรือประมาณ 100,000 บาททีเดียวเชียวค่ะ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้จึงมีความสำคัญมาก และอย่างที่ชาวเน็ตท่านนั้นแนะนำว่ามันควรเป็นสาขาอาชีพ ที่ควรจะต้องได้รับความรู้จากสาขาวิชาเอกผ่านมหาวิทยาลัยเท่านั้น เรื่องแบบนี้คงเป็นปัญหาระดับชาติทีเดียวเชียวค่ะ เพราะในสังคมปัจจุบันนั้น พ่อแม่มือใหม่ทั้งหลายส่วนมากทุกท่านก็จะออกไปทำงาน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องจ้างพี่เลี้ยงที่ดีมีประสบการณ์ และมีความเป็นมืออาชีพเท่านั้น หรือไม่ในครอบครัวเราควรมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือคนที่เราไว้ใจได้ เพื่อที่จะดูแลบุตรหลานที่น่ารักของเรา ให้เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพใช่ไหมคะ และไม่ต้องเสี่ยงต่ออันตรายใด ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการเลี้ยงดูพวกเขา แอดก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวใหม่หลาย ๆ ครอบครัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ